คนที่มีประเด็นกันตอนนี้ไพ่เทพคติอยากบอกอะไรคะ เกี่ยวกับคนที่มีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ ขอช่วยบอกที อันนี้คือสับไพ่มาแล้วเรียบร้อยอะนะคะ วันนี้เปิดไพ่เทพคติบ้างนะ อือหือ พลังงานแบบสุดยอดมากอะค่ะ ก็คือ พวกคุณมีการผิดใจกันใช่ไหมอะ มีการทะเลาะ มีการทะเลาะ มีการพูดจาที่ ข่มเหงจิตใจกัน มีการที่บล็อกซึ่งกันและกัน ไม่คุณบล็อกเขาก็เขาบล็อกคุณอยู่ใช่ไหมคะ จริงๆอะตามที่เปิดขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาตอนนี้เหมือนเขาผจญอะไรอยู่เลยก็ไม่รู้อะนะ ดูตัวเขาอะ เหมือนไฟ มีแต่ความร้อนรุ่มเนาะ แล้วก็ ในตัวของเขาอะ เหมือนกับการที่เขาแสดงอารมณ์อะไรออกไปอย่างนั้นน่ะ เหมือนกับตัวเขาเนี่ยปกป้องอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่เขาอะไม่สามารถบอกคุณได้ เขามีมือที่สามไหม หรือว่าเขามีการปกป้องคนของคุณไหม หมายถึงปกป้องแฟนเก่าหรือคนที่เขาแอบคบ มีกรณีแบบนี้ไหม คุณเคยได้รู้ตรงนั้นหรือเปล่าคะ หรือถ้าอีกในหนึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวของเขาเองนั่นแหละหรือเปล่าที่เขามีความกดดันขึ้นพระโคนนทินะ ตัวของเขาเองมีความกดดันหรือเปล่าจากการถูกจับจ้อง จ้องตาจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่เขาเริ่มมีความกดดันน่ะ ทำให้เขาอะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมานะคะ มนุษย์บางคนน่ะ พอเวลาที่ เขามีความจนตัวหรือว่าเขามีความเครียดเขาอะไรแบบเนี้ย การแสดงออกอะ บางคนน่ะอาจจะเก็บตัวใช่ไหม ไม่พูดไม่คุย แต่บางคนน่ะ ก็จะมาแสดงอาการกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนรักในลักษณะของการ ใช้วาจาเชือดเฉือน หรือฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่พูดว่าตัวเองผจญอะไรอยู่เนาะ แล้วก็ทำให้แสดงพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ออกมานะคะ ทีเนี้ยคือในตัวคุณน่ะทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่อยากทะเลาะกันน่ะ คือหนึ่งต้องให้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ความที่ เข้าใจอะ ให้ความเข้าใจเขาเยอะๆเลยเนาะว่าตัวของเขาเป็น คุณต้องอดทนเหมือนเต่าอะ คุณต้องให้ความเข้าใจเขาเยอะๆมากเลย แล้วก็ต้องเป็นจุดเดียวที่เป็นความมั่นคงอะให้กับเขาได้อะนะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงมั่นคงทางอารมณ์ก็ได้นะคะ ไม่ได้หมายถึงมั่นคงเรื่องการเงินการทองตลอดไปเนาะ ด้วยสิ่งต่างๆที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องอดทนกับเขาอย่างมากๆในช่วงเวลานี้นะ ถ้าจะไปกันต่อนะคะ เวลาที่เขาอารมณ์ดีก็ลองถามเขากลับไปดูว่า เขาโดนใครกดดันมาหรือเขาผจญกับอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตามหน้าไพ่ของไพ่เทพคติเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกเลยว่า ความมั่นคงเดียวที่เขามีอยู่ก็คือคุณนั่นแหละ แต่เขาไม่รู้จะงอแงกับใครไง เขาก็เลยมางอแงกับคุณ ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะ ก็ตามหน้าไพ่ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอดูจากไพ่เทพคติบ้างนะ